ณบัดนี้จะได้กล่าวถึงที่มาของบิดรมารดาของพ่อนาคนั้นนางว่ามีที่มาเป็นอย่างไร ขอให้พ่อนาคจงตั้งใจสดับรับฟังณบัดนี้
พ่อนาคเอ๋ย ก่อนที่เจ้าจะออกบรรพชา เจ้ารู้จักประวัติบิดามารดาของเจ้าหรือไม่ ว่าบิดาและมารดาของเจ้านั้น มันชั่วช้าสามานขนาดไหน แม่ของเจ้าก็เละเทะ พ่อของเจ้าก็ชั่วร้ายคนทั่วไป เขาก็รู้
พ่อนาคเอ๋ยก่อนที่แม่ของเจ้า จะมาได้กับพ่อของเจ้าก็ได้กับเขาไปทั่ว พูดง่ายๆว่ามีผัวแม่เป็นตัวเป็นตน แม่ของเจ้าชอบทำบุญด้วยตูดด้วยก้น สร้างกุศลด้วยการมีผัว
ฟังเถิดหนอพ่อนาคเอ๋ยไม่ใช่ว่าจะชั่วแต่แม่เท่านั้นหรอกหนอพ่อของเจ้า ก็เลว ระยำ เรียกว่าเห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ไม่เลือกว่าใครเป็นใคร ขนาดผู้หญิงพิการขาด้วนดิ้นกระเดวกระเดว พ่อของเจ้าก็ทำเขาได้ลงคอซะแล้วนะพ่อนาคเอ๋ย พ่อนาคก็ไม่แน่หรอกหนอ อาจจะไม่ใช่ลูกของพ่อคนนี้ก็ได้
หมอครับหมอครับ คุณหมอก็ร้องเพราะและซึ้งดีนะครับ ฟังแล้วน้ำตาเซิร์ชแทบจะไหล แต่เซิร์ชอยากขอถามหน่อยได้ไหมครับ ว่าตกลงเซิร์ชอะลูกใคร
พ่อนาคก็ไม่แน่หรอกหนอ อาจจะเป็นลูกของพวกหมอเขามั่งก็ได้
เฮ้ย
อะไร
ขวัญหน้าเขาทำกันอย่างนี้ที่ไหนเล่ามันเสื่อมเสียพ่อแม่หน้าเขาหมดเนี่ยฮะ
ล้อเล่น ยังไม่ได้ทำจริง
ใช่
อ้าวมโหรี ลุย